สวัสดีเพื่อนๆครับพามาดูยอดมวยเจอกับยอดมวยครับยอดมวยเบอร์เก่าครับเพชรอู่ทองครับเจอกับยอดมวยคนปัจจุบันปี
ยกที่สาม
2564 นะ เจ้าเฟอร์รารี่ครับวันนี้ครับ เจอกันที่ศึกพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ครับ ฝ่ายแดงคือเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับหรือว่าเจ้าสายเลือดเพชรสิริยิม ปัจจุบันซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99ครับเจอกับทางเฟอร์รารี่แฟร์เทคหรือว่าเจ้าเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยครับ ชกกันที่พิกัดตัวใหญ่นะสำหรับเพชรอู่ทองก็140เนี่ยดูรูปร่างเลยนะครับมาครับโอ้โหแข้งขวาหนักๆของเฟอร์รารี่ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่6กรกฎาคม 2565 ครับเพื่อนเวทีมวยราชดำเนินนำกลับมาให้เพื่อนได้รับดูรับชมครับทางช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยดูไปด้วยกันครับมาครับหลักเหลี่ยมความเก๋าอาวุธฝีมือเพชรอู่ทองมีหมดนะแต่ว่าวันนี้เรื่องความใหญ่จะเป็นปัญหาหรือไม่ครับต้องรอติดตามชมกันดูครับฝีมือการประกบมวยของทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับ มาครับ เดินครับ รุ่นพี่เดินครับรุ่นน้องก็ถีบมาเตะขวาไว้ครับ เดินเบียดเข้าไปครับมีหมัดมีศอกมีเข่ามีแข้งมีครบทุกรสครับสำหรับเจ้าเพชรอู่ทองครับเฟอร์รารี่เองก็ต้องบอกว่าสดขึ้นมาแล้วก็มาเป็นยอดมวยในยุคปัจจุบันครับ ฟอร์มหลังของเฟอร์รารี่นะครับก็แพ้ตะเภาแก้วครับ คือผัดแพ้ผัดชนะกับตะเภาแก้วมานะครับแล้วก็เขาก็ไปคว่ำแสงมณีสอกาแฟมวยไทยมาแล้วครับเมื่อวันที่9มกราคมปี 2565 ครับ ส่วนทางฝ่ายแดงนะครับสายเลือดนะหรือว่าเจ้าเพชรอู่ทองนะครับ ล่าสุดเขาชนะคะแนนประตักเทพปากบางค้าข้าวมานะครับ มาดูครับนี่คือยกที่3ครับเพื่อนๆครับ พูดถึงเรทราคาก็เอารุ่นน้องต่อแพนะครับมาครับนี่ครับเสียบเข่าครับโอ้โห หนักเหลือเกินครับหนักจริงๆครับราคาตอนนี้อยู่น้ำเงิน 4-1 ครับ ถือว่าแพงแล้วนะครับในเรื่องของราคานะถือว่าแพงไปแล้วนะครับถือว่าเราไม่พูดถึงแล้วกันนะครับมาดูอาวุธครับมาดูศิลปะของมวยคู่นี้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ แฟนๆช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยครับขอบคุณทุกการกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับ ดูเป็นเฟอร์รารี่นะครับจะพยายามต้อนรุ่นพี่อยู่นะตอนนี้ครับ เสียบเข่าซ้ายครับจังหวะกดแขนไล่แขนมาดึงลงมาดึงลงมาตีเข่าครับจิกๆไปครับ เพชรอู่ทองนี่จะทนไหวไหมครับเจอใหญ่ๆเจอหนักๆแบบนี้ครับ ตีเข่าขวาครับ กับการกดแยกครับ เรื่องของอาวุธนี่แพรวๆอยู่แล้วครับแต่ว่าจะใช้ลูกไหนครับทำให้คู่ต่อสู้นั้นโอ้โหโดนเตะไปแล้วดูใส่หัวแล้วนะ มาจะมีสก๊อกไหมพี่ชาย งางไส้เขาก็ดูเตะซ้ายไปครับ พยายามออกอาวุธครับเฟอร์รารี่มาเล่นในเกมตั้งรับมีแข้งขวาครับเห็นรูปร่างนี้ก็มีความเร็วเหมือนกันครับสำหรับเฟอร์รารี่ครับ เบียดเข้าไปครับ โอ้โหทีมงานนี่ น่าจะสบายใจไปแล้วนะครับสำหรับทีมงานเฟอร์รารี่ครับนี่ครับเตะครับ หมดยกครับ
ยกที่สี่
ดูครับยกที่4เพื่อนๆนี่ครับแข้งขวาของเฟอร์รารี่ครับเตะวืดไปเพชรอู่ทองนี่ครับตามไปเตะแข้งขวาครับ เดี๋ยวรู้กันครับตีเข่าครับเฟอร์รารี่ กรรมการพยายามกดแยกออกมา เพชรอู่ทองต้องเดินแล้วครับ ต้องมีลูกหักลูกโค่นหน่อยครับแล้วก็ต้องฝ่าดงแข้งเขาโอ้โหแข้งซ้ายครับ2ดอกครับ ต่อยมาเตะขวาครับซ้ายโอ้โหหนักแท้ โอ้โหเตะแล้วดู เขาเรียกอะไรอะดูสะบั้นไปเลยนะ นี่ครับเตะขวาครับ คือมันหนักจริงๆนะครับนี่ครับโอ้โห กับพยายามครับเพชรอู่ทองครับ เดินบุกเดินเบียดเดินสู้ต่อยหมัดไปต่อยหมัดอีกครับ พยายามจะไล่เหมือนกันครับศอกมาครับ เฟอร์รารี่เองก็ดูเหมือนจะไม่นี่ครับแข้งขวาครับจะบอกว่าไม่ทำก็ไม่ได้ครับ แต่ว่ามาเล่นเกมตั้งรับแล้วครับไม่ได้บุกสักเท่าไหร่ครับรอดักออกแข้งครับ เสียบเข่าครับเพชรอู่ทองมีหมัด ต้องการกดแยกครับ มวยคู่นี้จบเพียงยกที่4เท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นเราจับตามองให้ดีครับว่าจบยังไงครับ ต่อยหมัดไปครับเตะซ้ายครับ เตะขวาครับโอ้โหไม่บังนะพยายามจะจับตายเหมือนกันครับเพชรอู่ทองครับถือว่าแลกเลยครับ ดูกันไปครับ เฟอร์รารี่นี่ถอยออกมาครับทีบครับ รุ่นพี่ยังเดินอยู่ครับ ถือว่าหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องสืบครับหัวจิตหัวใจดีอยู่แล้วครับเพชรอู่ทอง ก่อนหน้าก็ซ้อมอยู่กับเชฟบุญธรรมนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับหรือว่า 2-3 ไฟหลังนี่เพชรอู่ทองเองก็มาซ้อมกับทีมงานทีเด็ด99ครับ โอ้โห พอโดนลูกหนักไปเรื่อยๆจะเป็นอย่างไรครับยังเดินสู้อยู่ครับเพชรอู่ทองครับ ศอกอีกแล้วครับกรรมการจ้องแล้วครับศอกไปอีกทีครับกรรมการเล็งครับศอกมาครับ ดูยังไงครับดูเหมือนจะแผ่วๆไปแล้วครับเตะครับเตะครับโอ้โหเลิกครับ คือ พูดตามตรงนะครับหลังจากจบไฟนี้นะเพชรอู่ทองเองก็บอกให้ขอน้ำหนักน้อยกว่านี้หน่อยนะครับสัก138นะครับประมาณนี้ดีกว่า นี่ครับ140กว่าๆเนี่ยมันใหญ่ไปนะครับก็ยิ่งคือถ้าเจอคนที่แบบฝีมือยังไม่ขนาด คือถ้าเจอฝีมือน้อยๆอาจจะได้นะครับแต่ว่าถ้ามาเจอระดับแบบมวยแถวหน้าอาจจะลำบากหน่อยนะครับถ้ามาเจอรุ่นน้องที่พยายามไต่เต้าขึ้นมาในพิกัดประมาณ140มันก็อาจจะไหวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมวยที่แบบเกรดพอๆกันหรือว่าคิดว่าจะอาวุธฝีมือจัดจ้านพอสู้กันได้นะขอน้ำหนักสัก138ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่นำมาฝากแฟนๆช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยครับเพชรอู่ทองพ่ายครับยกที่4ให้กับเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ครับขอบคุณทุกการติดตามสมาชิกใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่เป็นสมาชิกเก่าขอบคุณมากๆครับที่อยู่ด้วยกันมานานครับช่อง YouTube ส.พัฒนาชัยเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขสุขคนครับ